และประธานกลุ่มคนรักเพื่อน ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยครับพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณสงบมีเจริญครับ เสียงปรบมือต้อนรับคุณสงบมีเจริญครับ เจ้าของ เนี่ยแหละครับเมจิกเลิฟเฮาส์นะครับ ครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณสงบมีเจริญเจ้าของผู้จัดการเมจิกเลิฟเฮาส์และประธานกลุ่มคนรักเพื่อนนะครับ ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณสงบมีเจริญอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็อย่าลืมจัดงานครั้งใดนะครับสถานที่ไหนไม่สะดวกต้องมานี่เลยครับเมจิกเลิฟเฮาส์ครับ อีกท่านหนึ่งครับที่ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นคล้องพวงมาลัยครับทางคณะเจ้าภาพ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจ.วสันต์ขวัญเมือง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาคธเนศครับพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีและอนุโมทนากับทางคณะเจ้าภาพก็เรียนเชิญครับรับทานอาหารไปเรื่อยๆนะครับยังมี ความบันเทิงบนเวทีอีกมากมายเลยนะครับนักร้องในทีมงานพร้อมทั้งนักร้อง จากท่านผู้มีเกียรตินะครับที่จะให้เกียรติร้องเพลงให้กับทางคณะเจ้าภาพอีกหลายท่านนะครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับท่านสจ.วสันต์ขวัญเมืองครับ ครับและในนามของคณะเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านสจ.วสันต์ขวัญเมืองได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีและให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยนะครับ อีกท่านหนึ่งครับที่ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาต เรียนเชิญขึ้นคล้องพวงมาลัยพร้อมทางกล่าวแสดงความยินดีกับทางคณะเจ้าภาพนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านผอ.สมพรแก้วชิงดวงครับ ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยพร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีครับพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับก็อย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้ท่านใดจะไปร่วมอนุโมทนาบุญในการแห่นาค 7 โมงเช้าครับเจอที่บ้านตะวันหมู่บ้านนิสาชนครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับท่านผอ.สมพรแก้วชิงดวงครับ ครับต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาให้เกียรติ คล้องพวงมาลัยและขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้กล่าวแสดงความยินดีด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณ เจ้าภาพ ที่ให้เกียรติเชิญผมขึ้นมา คล้องพวงมาลัยพร้อมทั้งกล่าว <coughs> แสดงความยินดีนะฮะ ก็ ขอแสดงความยินดี กับเจ้าภาพทั้งสองนะครับ ที่ ได้มีโอกาส ทำบุญนั้นยิ่งใหญ่คือได้บวช บุตรชายในวันนี้นะฮะ การทำบุญโดยการอุปสมบทนี้ถือว่าเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่ ที่ ชาวพุทธของเรา ใฝ่ฝันที่จะได้กระทำนะฮะ แล้วพร้อมกันนั้น ก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับ พ่อนาคนะฮะที่จะได้ทดแทนพระคุณของบิดามารดาด้วยการ อุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนฝาก กับพ่อนาคว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ยต้องเรียนด้วยนะฮะคือได้บวชได้เรียนนะฮะแล้วพร้อมกันนั้นก็ขอให้ประพฤติตน อยู่ใน ศีลในธรรมอย่างเคร่งครัดเพื่อทำให้ตัวเรานั้น ได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะ โอกาสสุดท้ายนี้นะฮะ ผม ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลและประทานพร ให้เจ้าภาพทั้งสอง จง ประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า แล้วคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการและขอให้พ่อนาคจงครองบรรพชิต อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผอ.สมพร แก้วชิงดวงนะครับครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนที่จะให้ทางคณะเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่แล้วก็นาคธเนศได้ลงไปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติตามโต๊ะ ครับตรงนี้จะ ขออนุญาตให้คณะเจ้าภาพได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติบนเวทีก่อนคงต้องเริ่มจาก Lady First ใช่ไหมพี่ต้อมผู้หญิงก่อนประมาณนี้ไม่ว่างานไหนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ดวงดาวสักครั้งครับเป็นกำลังใจ
ก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาในงานของเราในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับก็ฟังเสียงจาก คุณแม่ดวงดาว ฟังดูแล้วคุณแม่เป็นคนพูดน้อยใช่ไหมฮะพูดไม่เยอะนะครับคราวนี้มาฟังเสียงทางด้านคุณพ่อบ้าง ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่ออนันต์สักครั้งครับ เรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณเพื่อนๆและแขกผู้มีเกียรติ พวกป้าพวกย่านะครับ ที่กรุณาวันนี้ถ้าไม่มี คุณย่าคงไม่มีงานวันนี้ได้ นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกสองแถวนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ผ่านไปเสียงขอบคุณจากคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นคิวของ ตัวนาคเองก็คือนาคธเนศที่จะกล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติบนเวทีก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนาคธเนศครับขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ
ครับขอขอบคุณ พี่ป้าน้าอาลุงลุงป้าป้าทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานอุปสมบทครับ
ครับขอบคุณครับประมาณนั้นนะครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับขออนุญาตให้ทางด้าน คณะเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่พร้อมทั้งนาคธเนศไปขอบคุณท่านตามโต๊ะอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะเจ้าภาพครับ ครับเดี๋ยวเจ้าภาพจะลงไปขอบคุณท่านตามโต๊ะ นะครับ ขาดเหลืออะไรอย่าลืมครับท่านผู้มีเกียรติครับเรียกเลยฮะทีมงานเสื้อเขียว ทีมงานเพื่อนเฮียตุ๋ย และเฮียตุ้ยนะครับร้านวรโชคเคหพันธ์ร้านพัฒนาพาณิชย์นะครับขาดเหลืออะไรไปที่นั่นเลยฮะมีทุกอย่างครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับมี หนูๆน้องๆที่มีความสามารถจะนำเสนอผลงานทางด้านบนเวทีนะครับเด็กหญิงนิชลีรุ่งอริยทิพกรครับในเพลงรักอยู่หนใด เข้าบ้านไม่ได้ บอใบไม้สบฤษี7541นะครับท่านเจ้าของรถบอใบไม้สบฤษี7541ขอความกรุณาไปที่รถของท่านด้วยเจ้าของบ้านเขาเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
อยู่หลังเวทีนะครับหลังเวที
อยู่หลังเวทีครับ นะครับท่านเจ้าของรถสบอใบไม้สบฤษี7541นะครับเดี๋ยวไปที่รถของท่านด้วยนะครับอ่ะ ขึ้นมาแล้วเผลอแป๊บเดียวขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับเด็กหญิงนิชลีครับในเพลงรักอยู่หนใดเห็นเมื่อสักครู่นี้ได้ยินว่าจะมีติ๊บด้วยนะฮะเห็นว่าจะมีให้รางวัลเยอะอ่ะเชิญจ้ะ
และจะเออได้ยินว่าที่กับหัวใจเจ้าอยู่ไหนเหตุใดไม่เคยมาค้าขายฉันคนนี้จะนั่งเหงาหัวใจไหม ยายยาย และเจ้าเอ๋ยไม่เคยได้เจอกับข้องใจ เขาคนไหนคนไหนจะนำความรักมา เพราะคนไหนจะคอยมามองกับจ้องกันแล้วพาให้เธอไป เพราะว่ารักแบบแรกกันหลายอย่างแต่พบสักครั้งถึงจะเข้าใจ ว่ารักมันเดินกับวันเวลามันใจช้าๆ และจะเออจะรู้บ้างไหมว่าฉันรอใครกันเนาะจะวันซึ่งที่ฉันสั่งใครกันเนาะจะมากระซิบว่ารักกันให้ยายา อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยอยู่หนใด เพราะว่ารักแบบได้ตั้งหลายอย่างอยากพบสักครั้งถึงจะเข้าใจ ว่ารักมันเดินกับวันเวลามันใจช้าๆ และจะเอ่ยจะรู้บ้างไหมว่าฉันรอใครกันเนาะตะวันซึ่งที่ฉันสั่งใครกันเนาะจะมากระซิบว่ารักกันอายยายา หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด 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 อาอียาอียา